สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่บอกเลิกคุณไปแล้ว ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นอย่างไรนะคะ คนที่บอกเลิกคุณไป เรามาเปิดไพ่ดูค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ คนที่บอกเลิกคุณไปแล้วตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง มาดูชีวิตเขานะคะ เขาจะพบเจออะไร เขาเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตเขา พระพิฆเนศทรงหนู ก็ดูเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงตัวเขาเองนะคะ แล้วไปไปในทางที่ดี กำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่ก็มีอุปสรรคนะคะ ทศกัณฐ์ออกรบ เขาเผชิญอุปสรรคปัญหา ความพ่ายแพ้ผิดหวังเสียใจต้องต่อสู้อุปสรรค ใบต่อมา พระพาย คนที่บอกเลิกคุณไปแล้ว ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ดูเหมือนจะดี เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่หยุดนิ่ง แต่เขากำลังเผชิญปัญหา เหมือนจะเผชิญปัญหานะคะ แล้วสิ่งที่เขาคิดเขาตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ วุ่นวายใจ วิตกจริต คิดมาก เขามีความอดทนที่จะประสบผลสำเร็จ แต่ก็มีปัญหาไม่ให้เขาแก้ไขนะคะ วุ่นวายใจ ทั้งลมไฟ ใบต่อมาค่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง คนที่บอกเลิกคุณไปแล้ว พระแม่คงคา มีมีความคิดจินตนาการที่กว้างไกล อ่านเดาใจเขาได้ยาก แล้วเหมือนเขามีโครงการความคิดต่างๆมากมายที่ไม่เหมือนใครที่จะรอที่จะทำนะคะ บุกเบิกหนุมานเพื่อก้าวไปข้างหน้าเนี่ยค่ะ เขามีทำอะไรใหม่ๆ ด้วยความกระตือรือร้นอดทน แต่แต่โอกาสด้วยความวู่วามบุ่มบามได้ เขาเป็นคนดื้อรั้น เชื่อมั่นเอาแต่ใจตัวเองไม่ฟังใครนะคะ ทำอะไรมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว กล้ากล้าลุยกล้าเสี่ยง ชอบความท้าทาย เขามีโอกาสใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆนะคะ ในชีวิตเขาเริ่มต้นใหม่ การเดินทางไกล มีอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตเขานะคะ เขาต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจ แต่เขาก็ปรับปรุงไปในทางที่ดี แต่เขากำลังเผชิญกับเนี่ยค่ะ วุ่นวาย เขา คิดตัดสินใจมีโอกาสใหม่ๆในชีวิตเขานะคะ ในหัวข้อคนที่บอกเลิกคุณไปแล้วตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆในชีวิตเขา คนที่บอกเลิกคุณไปแล้วตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ละเริงไฟไปนี้เล่าร้อนวุ่นวาย วิตกกังวลในเรื่องความรัก เขาหลงเหมือนหลงเหมือนแมงเม่านะคะบินเข้ากองไฟเขากำลังเจอความร้อนทุกข์ร้อนเห็นเห็นความรัก เป็นเหมือนแสงไฟนะคะว่าดีว่าสบายบินเข้าไปก็เล่าร้อนทุกข์วุ่นวายใจ เผชิญปัญหาอยู่นะคะ ความรัก เหมือนแมงเม่า บินเข้ากองไฟกำลังเผชิญความกับปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ใจอ่อน จิตใจดีใจอ่อนแล้วเขาก็อ่อนไหว ก็ยอม ยอมเจ็บปวด ครอบครัว ต้องการมีครอบครัวที่อบอุ่นที่ดีนะคะพ่อแม่ลูกสิ่งที่เขามุ่งมั่นปรารถนาจะสร้างครอบครัวชีวิตที่ดี สมบูรณ์ทุกอย่าง หลุดลอย เหมือนทุกอย่างก็จะหลุดลอยไปดังที่เขาคิดเขาหวังเขาฝันมันไม่ได้ยังไม่ได้ดังที่คิด ที่หวัง แล้วเขาก็เหมือนโลเลไม่เข้าใจตัวเองแล้วจะทำอย่างไรกับความรักมีคำถามมากมายนี่ค่ะ ทำไมทำไมทำไมวุ่นวายไปหมดในเรื่องความรักแล้วใจเขาก็โลเลลังเลไม่มั่นใจแล้วเขาจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ พอไฟแล้วก็ใจอ่อนกับปัญหา เขาก็หลุดลอยความหวังฝันเขา ใบต่อมาค่ะ เขาอยากมีครอบครัวที่ดีที่อบอุ่นที่มีเป็นครอบครัวที่ดีนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เป็นดังที่เขาคิด เหมือนฝันเขามันหลุดลอยไป มุ่งหมายที่คิดไว้ เขาก็มีคำถามมากมาย วนกลับมา เขาอยากกลับมาหาคุณมีคุณเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเพราะเขาหลงไปในไฟละเลงไฟเขารู้เขาเข้าใจแล้วว่ามันร้อน เขาตัวเขาเป็นแมงเม่า หมองหม่นมัว เขาไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วค่ะดูเศร้า หม่นหมองหมองมัวแล้วค่ะ ชีวิตเขา หาทางออกไม่ได้เศร้าเสียใจอยากกลับมาหาคุณ มีความหงุดหงิดเศร้าใจเสียใจคิดมากวิตกกังวลนะคะ ร้องไห้เจ็บปวดฟุ้งซ่าน รำคาญใจอึดอัดเบื่อหน่าย ดูหมองหม่นมัว ทำอะไรไม่ได้ เหนื่อยอ่อน แล้วก็บินเข้ากองไฟ แล้วก็ใจละอ่อน ใจละลาย ดูดูใจเขาก็ดูแย่ๆนะคะ ผิดหวัง ใบต่อมาค่ะ ปราสาททรายนะคะ ก็พังทลายแล้ว ความมั่นคงที่เขาคิดเขาต้องการ มันพังเจ็บปวด ไม่มั่นคงเหมือนทรายนะคะ เป็นปราสาททรายพังทลาย แล้วเขาหลบนิ่ง นิ่งเงียบ หลบ หลบจากปัญหา แล้วเขาก็นิ่ง แล้วคอยคิดหาทางออกอยู่นะคะ ในปัญหา ถ่านไฟเก่า เขาก็ยังคิดถึงคุณเรื่องคุณฝันถ่านไฟเก่า เรื่องเก่าๆ แฟนเก่า คนเก่าๆของเขา เรื่องเก่าๆ เขาก็ถามอยู่ในหัวเขามากมายนะคะ แต่เขาก็อยากวนกลับมา วนกลับมาชีวิตให้เหมือนเดิม เหมือนในอดีต ก้อนหิน แต่เขานิ่งเงียบหนักแน่นเจ็บปวด แล้วเขาก็ทำให้คุณเจ็บปวดด้วยนะคะ ก้อนหินเจ็บ คนที่บอกเลิกคุณไปแล้ว ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาเป็นอย่างนี้ละค่ะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ